ตัวทุกสัตว์ ตะเค
ทุกคนคะตอนนี้ก็
เตพยาเจ้าอยู่ในช่อชะกามาตะวันคาเมน
เราก็มาถึงวัด โบสถ์ชนะมารแล้วนะคะ เขาจะ
เทพยาเจ้าอยู่ในกามาภพ
มาดูทำพิธี
ถ้าอนัลจังหวัดลงจารูเปยเทพยาเจ้า
อุ้มพระดำน้ำกันนะคะ ทุกคนเป็นครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ได้มานะคะ
อยู่ในรูปประภพคิริสิคลตาเตเทพยาเจ้า
เราจะให้พามาดูบรรยากาศ
อยู่ในห่วงมหารดอกปิ้งคอนแขจุคุณเขา จัลตะลิเขียงเทพยาเจ้าอันเนืองแน่นในอากาศ
เราจะพามาดูนะคะว่าจะมีต้น
วิมา น
เดี๋ยวเราค่อยนั่นกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยทำกัน
เทพยาเจ้าอยู่ในวิมานบารตำบลเทียน
เดี๋ยวเราค่อยทำบุญกันนะคะ
เทเปียนเทพยาเจ้าอยู่ในขอบเพียงน้อยใหญ่รัฐเทียนเทพยาเจ้า อยู
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาทำบุญกันนะคะ
่ ในเรือนหล วง จากคาเมตารวนากหาเนเทหะ
เนี่ยค่ะทุกคน ลอตเตอรี่มีมากมายนะคะ
วัตถุมิเขเตียนเทพยาเจ้า อยู่ในบ้านใหญ่และไรนา ภูมิมา เทพยาเจ้าอยู่ในภูมิภาคจายตุเทวา ข้า ขอเชิญ เทพยาเจ้าจะมาสโมสรประชุมชราตเมียงเทพยาเจ้า อยู่ในลุ่มน้ำและบอนบอกไปด้วยเสมอกันยากขาคตมนาคาร มีทั้งยากสาและคนทลนาคราชผู้เป็นใหญ่
พ่ออยู่ไหน
ติดพลตาสันติเกยังเทพยาเจ้าทุกก่อแก่งแห่งตำบลปุรจนาง ข้า ขอเชิญ เทพยาเจ้าผู้เรื่องเดชธรรมตุนคารอนอายมทัลตาธรรมตุนคารอนอายมทัลตาธรรมตุนคารอนอายมทัลตาข้าขอเชิญองค์เท เวศ สิ้นทั้งขอบเขตจักรวาลจะมาสโมสรประสานณสถานที่แห่งนี
หากล้องก็ หากล้องเอาใส่ขากล้องอ่ะ เอาขากล้องมันจะได้ชูได้ไง
้
พ่ออยู่ไหน พ่อถ่ายข้างในอยู่เลย อย่างนี้ต้องถ่ายถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ่ายคลิปสั้นไปลง
เรียนท่านประธานที่เคารพ พี่น้องพุทธศาสนิกชน ประชาชนชาวเพชรบูรณ์ และชาวไทยทั่วประเทศ นักท่องเที่ยวและผู้มีศรัทธาทุกท่าน ที่ท่านได้มีศรัทธาความตั้งใจ มีโอกาสมาร่วมพิธีณสถานที่แห่งนี้ และท่านที่กำลังติดตามรับชมรับฟังการถ่ายทอดสดทั้งทางวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์และสื่อเพจ เฟซบุ๊ก ออนไลน์ นับจากเวลานี้เป็นต้นไป ชาวเมืองเพชรบูรณ์ นำโดยพ่อเมืองเพชรบูรณ์ คือนายสรัญยูมีทองคำ จะได้ประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำ สืบสานตามโบราณประเพณี ที่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ ได้ยึดถือปฏิบัติสืบกันมา เพื่อความเข้มขลัง สมบูรณ์ ถูกต้อง และพร้อมเพรียง แห่งการประกอบพิธี การประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะเริ่มกระทำพิธีณบัดนี้ ในช่วงลำดับจากนี้ กระผมขอเบิกตัวผู้ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าพนักงานณประรำพิธีแพกลางน้ำ ตามลำดับดังนี้ ผู้ที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าพนักงานผู้ลั่นฆ้องให้สัญญาณการอุ้มพระดำน้ำ ได้แก่ นายทองจันทร์ประทุมโฉม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์
กดให้หน่อยอะไรทำวิดีโอตรงไหนอะกดตรงไหนจ๊ะ
ผู้ที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าพนักงาน ผู้อ่านผลการเสี่ยงทายลำดับทิศการดำน้ำ ได้แก่ นายธีรชัยมังกรทอง ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ และผู้ที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าพนักงาน
พิธีอยู่ตรงนั้น
ผู้อ่านคำอธิษฐาน
พิธีอยู่ตรงนู้นใช่ปะ
ประกอบการดำน้ำ
ตรงเรือเนี่ยนะ
ได้แก่ นายชัยยงชัยปัน ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านประธานที่เคารพ พี่น้องพุทธศาสนิกชน
พ่อเธอน่าจะขึ้นไลฟ์ตอนนี้เลย
ผู้มีศรัทธาทุกท่าน
ไลฟ์ตอนนี้เลย
พิธีอุ้มพระดำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมา ได้พิจารณาเชิญบุคคล ตัวแทนภาคส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าทำหน้าที่เป็นกรมการเมืองทั้งสี่ฝ่าย เพื่อร่วมกระทำพิธีอุ้มพระดำน้ำพร้อมกับท่านเจ้าเมืองณแท่นมณฑลพิธีกลางน้ำป่าสัก โดยพิธีอุ้มพระดำน้ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ อยหกสิบแปด มีบุคคลที่ได้รับเกียรติทำหน้าที่กรมการเมือง ตามลำดับรายนามและตำแหน่งดังต่อไปนี้ ท่านที่ได้รับเกียรติเป็นกรมการเมืองฝ่ายเวียงได้แก่ พลตรีถาวิรัตน์ยังน้อย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบหก ท่านที่ได้รับเกียรติ เป็นกรมการเมืองฝ่ายวังได้แก่ นายกกชัยฉายรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอเชิญกรมการเมืองฝ่ายวัง ประจำที่แท่นพิธีด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้
โดนคนบัง
ท่านที่ได้รับเกียรติ เป็นกรมการเมืองฝ่ายคลัง ได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีเสกสรรปานถม ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองเพชรบูรณ์ ขอเชิญกรมการเมืองฝ่ายคลัง ประจำแท่นพิธีกลางน้ำด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ ท่านที่ได้รับเกียรติ เป็นกรมการเมืองฝ่ายนาได้แก่ ร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัย นายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชน ขอเชิญกรมการเมืองฝ่ายนาเข้าประจำแท่นพิธีกลางน้ำด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ทางนู้นก็คนบังหมด ไปไหน เห็นแต่คนบังไปหมด
ท่านประธาน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผู้เป็นประธานกระทำพิธีอัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเพชรบูรณ์ ในพิธีอุ้มพระดำน้ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ นายสรัญยูมีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ลำดับนี้ ขอเรียนเชิญท่านเจ้าเมืองเพชรบูรณ์เข้าประจำที่เพื่อเตรียมรับและอัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชา กระทำพิธีอุ้มพระดำน้ำในลำดับต่อไป ผู้ที่ทำหน้าที่เจ้าพนักงานโมรหัส เพื่อให้สัญญาณการเคลื่อนขบวนเรือได้แก่ นายวีรชาติสุวรรณา หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ทำหน้าที่โปรยดอกไม้มงคล ประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำได้แก่ นางรุ่งระวีมีทองคำ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ลำดับนี้ขอเบิกตัวผู้ได้รับเกียรติเป็นเทวาภิบาล คือเทวดาผู้ทำหน้าที่พิทักษ์อภิบาล และอัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ดังต่อไปนี้ เทวาภิบาลท่านที่หนึ่งได้แก่ นายวัฒโนไทย นาชัยเวียง ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่ง เทวาภิบาล ท่านที่สอง ได้แก่ นายยุพราชเขียวประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเพชรบูรณ์ ลำดับนี้ ขอเรียนเชิญเทวาภิบาลทั้งสองท่าน ได้เริ่มการอัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ส่งมอบให้กับท่านเจ้าเมืองเพื่อประกอบพิธีโดยลำดับณบัดนี้ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านเจ้าเมืองพร้อมด้วยกรมการเมืองหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตรงกับที่นั่งท่านประธาน สงบนิ่งเพื่อให้ท่านประธานและผู้ร่วมพิธีตั้งจิตอธิษฐานร่วมอนุโมทนา ท่านประธานพี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชนผู้มีศรัทธาทุกท่าน นับเวลาจากนี้พิธีอุ้มพระดำน้ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคล ความสุขสมหวัง ความสงบร่มเย็นยั่งยืน ความเจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์พูนผล สะดวกปลอดภัย ความรักความสามัคคีและพร้อมเพรียง ของชาวเมืองเพชรบูรณ์ และพี่น้องชาวไทย พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์กลางแม่น้ำป่าสักในวันศาสตร์ไทย แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ตำนานมหัศจรรย์แห่งเพชรปุระ สืบสานประเพณีของปวงเหล่าชน คนลุ่มแม่น้ำป่าสักจะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
ผลการเสี่ยงทายทิศที่จะประกอบพิธีดำน้ำครั้งที่หนึ่ง ได้แก่ ทิศใต้ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐานในการดำน้ำครั้งที่หนึ่ง ความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ฟ้าฝนตกต้องเกื้อกูลตามฤดูกาล เพื่อให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ มาสู่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิ
สาธุ
ด
ผลการเสี่ยงทาย คำอธิษฐาน ที่จะประกอบพิธีดำน้ำครั้งที่สอง ได้แก่ ทิศใต้ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐานในการดำน้ำครั้งที่สองความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้เศรษฐกิจการค้าขายและการอุตสาหกรรม นำความร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มพูน มาสู่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทายทิศที่จะประกอบพิธีดำน้ำครั้งที่สาม ได้แก่ ทิศเหนือ ผลการเสี่ยงทาย ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐาน ในการดำน้ำครั้งที่สาม ความว่า